แนคัสโซแล้วก็มินิมินิแนขับนะคะ แล้วก็
อ่ะพูดพูดออกไมค์เลย
ค่ะ ยินดีกับทุกท่านกับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะณวันนี้นะคะที่ทุกท่านก้าวมาอยู่ที่นี่นะคะดิฉันคืออีกหนึ่งคนนะคะที่ได้ผู้แนะนำดีๆนะคะแล้วก็ผู้เปิดโอกาสดีๆนะคะคือพี่รัตดาแล้วก็พี่ชัยกรนาหา
อ่ะตบมือให้หน่อยพี่ชัยกรนาหาร
ต้องขอบคุณผู้มีพระคุณทั้งสองตลอดนะคะแล้วก็อยู่ใต้สายงานโค้ชคนสวยนะคะโค้ชนุชนะคะแต่ชื่อจริง
ธันวรินทร์ธันวรินทร์
แล้วก็โค้ชมหาเศรษฐีใจบุญทุกเช้าต้องอะไรนะต้องต้องต้องโค้ชต้องไปสะกิดนะคะให้คนเข้าห้องประชุมนะคะโค้ชจัมโบ้นะคะ
โอเค อ่ะผมไม่น้องหน่อย
ก็ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะกับการร่วมทำธุรกิจ Top Up Tourist นะคะต้องบอกเลยว่ามันง่ายมากแล้วก็มันว้าวที่สุดโดยเฉพาะเรื่องรถยนต์แล้วก็ตัวประหยัดพลังงานไฟฟ้านะคะตัว อี เอ็ม ที นะคะ ไอ ซี เอส นะคะ ขอแชร์ประสบการณ์นิดเดียวนะคะเมื่อสองวันที่แล้วนะคะพอดีดิฉันไปที่ถูกนะคะลูกทีมเชิญไปดูระบบเครือข่ายอาหารเสริมกับเครื่องสำอางของมาเลเซียนะคะเพิ่งเปิดนะคะ แต่เป้าหมายของดิฉันมันใหญ่กว่านั้นค่ะ ดิฉันต้องการไปโรงแรมไนท์พลาซ่าต้องการเจอเจ้าของโรงแรมค่ะ แล้วสรุปนะคะดิฉันก็หลังจากเข้าห้องประชุมมาเรียบร้อยนะคะจากอาหารเสริมตัวนี้แล้วดิฉันก็เดินลงมาข้างล่าง ใจดิฉันนะคะโฟกัสนะคะ ใจฉันสั่งตัวฉันเองแล้วขอที่ตัวฉันเองว่าวันนี้ยังไงฉันต้องได้เบอร์โทรของเจ้าของโรงแรมหรือไม่งั้นฉันต้องได้เจอระดับผู้บริหารเจ้าของโรงแรมนี้สรุปดิฉันปวดท้องเข้าห้องน้ำพอปวดท้องเข้าห้องน้ำเดินออกมาไม่อยากเชื่อหนึ่งในนั้นคือเจ้าของโรงแรมยืนรอดิฉันอยู่ค่ะ แล้วที่สำคัญเจ้าของโรงแรมเขาคุยกับดิฉันไม่นานนะคะดิฉันก็ทักทายทักทายก่อนถามว่าตอนแรกดิฉันเห็นผู้หญิงยืนอยู่สองคนขอแชร์นิดนึงผู้หญิงยืนสองคนคนนึงใส่เสื้อสูทสีดำกระโปรงแต่อีกคนนึงใส่กางเกงเป็นพนักงานมีป้ายชื่อดิฉันรู้แล้วว่าอีกคนนึงคือพนักงานแน่นอนนะคะดิฉันก็แกล้งถามว่าโทษนะคะไม่ทราบว่า ได้ข่าวว่าโรงแรมเนี้ยเป็นเจ้าของเป็นคนจีนใช่ไหมเทคโอเวอร์จากคนไทยไปใช่ไหม ดิสองคนนั้นรีบตอบพร้อมกันเลยนะคะว่าไม่ใช่ค่ะเจ้าของเป็นคนไทย แล้วประโยคนึงที่ดิฉันยิงคำถามนะคะดิฉันก็ถามไปเลยว่า ไม่ทราบว่าเจ้าของที่เป็นคนไทยเนี่ย เข้าโรงแรมวันไหนหรือผู้บริหารท่านใดเวลานี้ที่อยู่โรงแรม เขาก็ตอบมาเลยค่ะสวนกลับมาเลยว่าดิฉันคือเจ้าของโรงแรม แล้วทุกท่านคิดว่าดิฉันจะปล่อยโอกาสตรงนี้พลาดไหมคะ
ไม่ปล่อย
ค่ะดิฉันก็จัดการเลยค่ะคุยเลยค่ะ
จัดการอะไรต่อ
จัดการเลยว่า ดิฉันก็กล้าเลยค่ะว่าดิฉันถามเลยค่ะ
อ๋อครับ
ว่าโรงแรมของท่านเนี่ย ลูกค้าเต็มทุกวัน
อืม
ไฟก็คงต้องใช้เยอะ แล้วตอนนี้มีตัวช่วยประหยัดไฟหรือยังคะเขาบอกว่าได้ไปปรึกษาแล้วไปดูโซลาร์เซลล์แล้วแต่ไม่ตอบโจทย์ ดิฉันก็เปิดเลยค่ะว่าเรามีตัวประหยัดพลังงานไฟฟ้า อี เอ็ม ที ไอ ซี เอส ของเรานะคะสามารถประหยัดไฟได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วดิฉันก็ถามไปต่ออีกว่า เขา สนใจ เรื่องรถไฟฟ้าด้วยไหมเขาก็บอกว่าคุณพ่อ จะจะต้องการแบรนด์ของตัวเองได้บินไปดูที่โรงงานเมืองจีนเพื่อจะติดจะจะจะทำแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าเพื่อนำมาเข้าเข้ามาขายที่ประเทศไทยเป็นของตัวเองคุณพ่อก็บินไปไปดูเสร็จเจอปัญหาคุณพ่อก็ไม่สั่ง สั่งนี่ก็คือสั่งผลิตแบรนด์ของเขาเองเลยนะเพื่อขายของเขาเอง เขาก็เลยหยุดยุติเขาบอกว่าทุกอย่างยุติหมดเลยค่ะพี่เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่มันยังไม่ success ตรงนี้ดิฉันก็เปิดไปแล้วเขาก็สนใจค่ะ แล้วก็สองอีกเรื่องหนึ่งเขาก็มีโรงงานอีกสองโรงงานโรงงานผลิตถุงมือแพทย์กับโรงงานรีแพ็คนะคะรีแพ็คถุงมือแพทย์แล้วก็แมสนะคะแล้วค่าไฟแต่ละจุดแต่ละโรงงานแล้วก็โรงแรมโรงแรมนี่ค่าไฟล้านกว่าแล้วก็อีกสองโรงงานแต่ละจุดเนี่ย ค่าไฟแต่ละโรงงานก็คือล้านกว่าแล้วสามที่เนี่ยค่าไฟรวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่เกือบ สามถึงห้า ล้านแล้วก็ถามเข้าไปเลยว่าอยากประหยัดไฟไหมเขาบอกอยากประหยัดมากแล้วเราก็เลยแลก
ได้เบอร์มายัง
แลก